วันนี้เรามาดู รถไถนะครับยันม่า EF 352 TEX นะครับ ตัวนี้เป็นรุ่น TEX ตัวนี้เป็น ตัว TEX นะครับ มาพร้อมกับด้านหน้าพานหลังนะครับผม ยันม่า35 แรง เช็คพร้อมใช้งานครับ ด้านหน้าผ่านหลังส่งฟรี300 โลครับผม มาในราคา 165,000 บาทนะครับผม สำหรับคันนี้ มาพร้อมด้านหน้าผ่านหลังเช็คเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้พร้อมเรียบร้อยครับ ส่งฟรี300 โลครับ ดูรถตัวจริงได้ที่หน้าร้าน TS Tractor การเกษตรยนต์นะครับ ร้านตั้งอยู่หมู่บ้านหนองไฮตำบลตลาดโพอำเภอลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์ครับ ติดทางหลวงเส้นลำปลายมาศคูเมืองครับ ห่างตัวอำเภอประมาณ 6 กิโลเมตรนะครับผม วันนี้ก็ทดสอบระบบ four wheel ขับเคลื่อน4ล้อนะครับ การใช้งานของ four wheel ขับเคลื่อน4ล้อใช้งานได้ปกตินะครับผม ไฮดรอลิกดี เครื่องเดิมๆนะครับ four wheel ใช้งานได้ปกตินะครับ ช่วงท้ายเงียบๆครับตัวนี้ เช็คเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้พร้อมเรียบร้อยครับสีเดิมทั้งคันนะครับตัวนี้สีเดิมๆตัวนี้เป็นยันม่า EF 352 TEX นะครับผมเป็นตัวรุ่นพิเศษนะครับ ช่วงท้ายก็แห้งๆนะครับเล่มทะเบียนพร้อมครับPTO ใช้งานได้ปกตินะครับผม สนใจติดต่อสอบถามได้ครับที่เบอร์โทร 0803839789 หรือว่าจะเป็นเบอร์โทร 0840483799 นะครับผม รับแลกเปลี่ยนตีเทิร์นรถทุกชนิดครับ ราคา 165,000 บาทนะครับผม สภาพสีเดิมๆครับ รถเพิ่งมาถึงครับ ยังไม่ได้ล้างนะครับ เอามาให้ดูก่อนเลย นะครับ พี่น้องท่านใดสนใจโทรมาครับ 0803839789 ครับ รับแลกเปลี่ยนตีเทิร์นรถทุกชนิดนะครับผม สนใจติดต่อสอบถามได้เลยนะครับ แล้วเราก็ยังมีรถอีกมากมายนะครับ อยู่ที่ร้านนะครับผม สนใจรุ่นไหนสอบถามได้ครับ หรือต้องการ ตีเทิร์นซื้อขายแลกเปลี่ยนนะครับ โทรมาครับ 0803839789 0840483799 นะครับผมพิทักษ์บุรีรัมย์คนเดิมครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับผม